งานนี้ต้องบอกว่าเอ๊ยยังไงกันแน่คะเนี่ยคู่รักช่องสามรับเรื่องแต่งงานแล้วจับตาซีนคุกเข่าต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายท่านติดตามกันอย่างมากค่ะพระเอกอย่างอเดอาเล็กธีรเดชกับสาวโบเมรดาค่ะขยันสาดความหวานและความฟินให้คนโสดเขาอิจฉากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะล่าสุดนี้ค่ะเจ้าตัวก็ขอชี้แจงคุณแม่แค่พูดเล่นๆเท่านั้นนะในเรื่องของการแต่งงานสาวโบตอบชัดว่ายังไม่พร้อมแม้จะเคยวางแผนเอาไว้ยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยจะแต่งแต่ตอนนี้เลื่อนไปอีกสักสามปีแล้วกันถามว่าเรื่องนี้พูดคุยกันกับแฟนหนุ่มหรือยังเธอบอกว่าที่ผ่านมาก็คุยกันตลอดนะทั้งเรื่องแต่งงานคุยกันว่าอยากได้งานแบบไหน ก็แค่คุยกันเล่นๆไม่ได้จริงจังหรือรีบร้อนอะไรแต่ยอมรับมีแผนและวาดฝันไว้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เจ้าตัวเปิดเผยนั่นเองล่ะค่ะ